สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้อสิมาเฮ็ดกับข้าวเมนูพิเศษให้ลูกสาวนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่โปรดของเขานะคะ ต้อกะสิมาทำน้ำยาขนมจีนให้ลูกสาว ลูกสาวสิมาเยี่ยมค่ะ กะเฮ็ดแนวกินไว้ให้เขาหลายอย่างแล้วล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเมนูนี้ก็คือสิให้กินตอนนี้เนาะค่ะ เวลาเขามาเขาก็สิได้กินเลยเนาะค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำยาขนมจีน ตีนไก่ค่ะ แรกต้อกะสิมีต้มตีนไก่ไว้เนาะค่ะ ตีน <laughs> น่าเกลียดเนาะ ตีนไก่พะนะ ลูกเขามักเนาะค่ะ ลูกเขามัก อันนี้กะต้อกะสิเฮ็ดตำทูน่าใส่พริกแกงเนาะค่ะ ใส่พริกแกงก่อน แล้วกะต้อกะสิเคี่ยวกะทิให้ได้ก่อนเนาะค่ะ ให้แตกมันก่อนเนาะค่ะ ไฟอ่อนๆ เคี่ยวกะทิให้แตกมันอ่อนๆ ก่อนเนาะค่ะ แล้วต้อกะสิเอาทูน่าที่ต้อสิตำใส่พริกแกงไว้เนาะค่ะ อันนี้สิเอาใส่เครื่องทีหลังเนาะค่ะเนาะ มันจะมีลูกชิ้นปลาแล้วก็ไอ้นางนี่แหละค่ะ นางค่ะ นาง ก็ตามนั่นเนาะค่ะ เพราะว่าลูกชอบแบบนี้เนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นชอบ ต้อก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะ วันนี้วันพิเศษค่ะ เพราะว่าเขาสิมาเปลี่ยนล้อรถหน้าหนาวนะคะ นานๆ เพิ่นสิมาเยี่ยมทีเนาะค่ะ ก็ทำอาหารโปรดให้เขากินจักหน่อย ลูกสาวต้อนี่สิกินได้ทุกอย่างนะคะ กินอาหารลาว กินป่น กินแจ่วได้เบิดนะคะ แต่ลูกชายน่ะ เลือก เลือกค่ะพี่น้องค่ะ เลือกกิน คนผู้ฮ้ายเลือกกิน คนผู้ดีเพิ่นบ่เลือกดีค่ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวต้อสิเฮ็ด หน้าตาสิออกมาจั่งใดกะถ้าเบิ่งกันเนาะจ้า ต้อกะสิเคี่ยวตัวนี้ให้มันแตกมันก่อนเนาะค่ะ กะรายการนี้บ่แม่นรายการอาหารเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> รายการครอบครัวค่ะ รายการครอบครัวให้ดูเพลินๆ สนุกๆ นะคะ อย่าคอมเมนต์ด้านหลังนะคะ เพราะว่าครัวหกอยู่แล้ว <laughs> ต้อกะสิเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนเนาะจ้า เพราะว่ากะสิเฮ็ดน้ำยากะทิ ไอ้ตีนนางนี่แหละค่ะ ให้นางแห้นจักหน่อย นางมักเนาะค่ะ ต้อกะสิเคี่ยวไปเรื่อยๆ ก่อนนะจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หม้อบักใหญ่เลย ต้อกะสิทำไว้เพื่อเอาให้เขาเอากลับบ้านไปกินนำเนาะค่ะ แล้วกะสิให้เขาไปกินกับเพื่อนที่ไอ้บ้านเขาเนาะค่ะ เพื่อนเขากับเพื่อนคนไทยคือกันก็ชอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาตีนไก่กับใส่กะทิ น้ำใสๆ ค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาด้วย เด็กๆ ชอบค่ะ ทำไปให้ลูกเอาไปกินที่บ้านนำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ต้อสิเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ต้อสิทำกับข้าว ผัดพะแนงเนาะค่ะ นี่คือสิผัดพะแนงหมูกิโลกว่าๆเนาะค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือสูตรของต้อนะจ๊ะ ต้อสิเอากะทิผัดใส่กับหมูก่อน เพื่อจะล้างคาวหมูออกก่อนนะจ๊ะ ต้อจะเฮ็ดจังซี่ประจำ หมูจะได้บ่มีกลิ่นคาวนะจ๊ะ บ่มีกลิ่นขิวหมูนะจ๊ะ ต้อก็สิเอากะทิผัดใส่ก่อนนะจ๊ะ เราจะรวนหมูก่อนนะคะทุกคน ต้อก็จับใส่กล้องบ่ถืกทางเนาะ รวนหมูก่อนนะจ๊ะ รวนหมูให้สุกก่อน รวนด้วยกะทินะคะ หมูจังสินุ่ม หมูจะนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นหมูค่ะ ต้อก็จะรวนไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้า เราก็จะใส่ พอมันได้ที่แล้วก็ใส่กะทิลงไป คนให้กะทิละลายก่อนเนาะจ้า ทีนี้ นี่ค่ะ ใส่ moroten ลงไปแล้วก็ นี่ลงไปแล้วค่ะ ก็จะเป็นพะแนงที่น่ากินมากเลย ต้อก็ใส่ morot แล้วก็ไอ้ปาปริก้า แล้วก็ผักที่ต้อปลูกไว้ที่สวนเนาะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดที่สวนเหมือนกัน พะแนงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้อคนแป๊บเดียวนะจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ พะแนงของต้อค่ะ เครื่องปรุงก็มีดังนี้นะคะ ต้อก็จะมีกะทิ แล้วก็พริกแกง คนอร์ฝรั่งนะคะ แล้วก็คนอร์ฝรั่งต้องมีนะคะ แล้วก็ชูรส ตัวนี้ต้อจะเทใส่ตรงนี้ชูรส แล้วก็มีซอสตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ แค่นี้ก็เป็นพะแนงที่แสนอร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราเราค่ะ ก็เจียวหอมก่อนเนาะค่ะ เจียวกระเทียมกับพริกใส่นำกันก่อนเนาะจ้ะ ต้อเมื่อวานนี้ต้อซื้อหมูบดมานะคะ หมูบดมาว่าสิเฮ็ดแหนม ต้อก็เลยเปลี่ยนใจว่าสิเฮ็ดผัดกะเพราเนาะค่ะ ผัดกะเพรานี่ก็จะปรุงบ้านหน่อย เปิดลมแฮงๆ ก่อนเนาะจ้ะ กลิ่นพริกค่ะ เยอะๆ เหมือนเดิมค่ะ กะเพราเก็บมาจากสวนแล้วก็ใส่ของแครอทใส่นี่คือกันเนาะจ้ะ เพียงแต่ว่าผัดกะเพราเราต้องใส่กระเทียมเยอะๆ แล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะ แซ่บ ฝีมือต้อหล้าเนี่ย เอ้ย ทั้งลูกทั้งผัว เลียปากเลียมือทุกคนละค่ะ แซ่บ เดี๋ยวต้อผัดหมู เจียวหมูนะคะ รวนหมูก่อนค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ บ้านต้อขาดบ่ได้ ต้อขาดบ่ได้ค่ะ น้ำตาลคือต้องใส่เยอะๆ หอมกระเทียม หอมกระเทียม หอมพริกจ้ะ ชิมดูก่อน นี่คือผัดกะเพราเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูจ้ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูผัดกะเพรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คนสวยของต้อค่ะ นี่คือลูกสาวค่ะ <laughs> อันหวัดดีก่อนจ้ะลูกจ๋า แป๊บหนึ่ง ไฮ แป๊บหนึ่ง เขาอยากอายค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ลูกสาวต้อมาค่ะ เพิ่นเอาอันนั้น เพิ่นนั่นเอารถมานั่น เปลี่ยนล้อหน้าหนาวใส่เนาะค่ะ โทมัสกะซอยเปลี่ยนเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่พุ้นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ ล้อรถมาอยู่พี้ ยามเปลี่ยนหน้าร้อนหน้าหนาว เดือนนี้ก็เดือนตุลาแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายที่จะต้องขับรถล้อหน้าร้อนเนาะค่ะ ถ้าบ่เปลี่ยนเดือนนี้ก็คือถูกปรับเนาะจ้ะ ส่วนล้อวินเตอร์ก็สิมีสองรูปแบบเนาะค่ะ ล้อรถหน้าหนาวเนาะค่ะ รูปแบบหนึ่งก็คือมีเหล็กอยู่ค่ะ เหล็กนำก็คือของลูกสาวต้อนี่ค่ะ เป็นเหล็กนี่ค่ะ เบิ่งล้อมัน จะมีเหล็กนำเนาะค่ะ ตรงนี้ค่ะ สิมีสองรูปแบบ ตัวนี้สิเกาะถนนดีค่ะ ยามมีอันหิมะ มีน้ำแข็งเนาะค่ะ แต่ของต้อสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สิบ่มีเหล็ก ตัวนั่นสิใช้ได้ทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาวนะคะ ส่วนรถต้อตัวนั้นนะคะ ตอนนี้โทมัสก็กำลังเปลี่ยนอยู่ค่ะ ส่วนลูกชายหล่าโทมัสก็ทำงานซอยพ่อนะจ๊ะ เพิ่นขนฟืนมาไว้หน้าบ้านเนาะจ้ะ ขยันแท้ๆ นะทอเนียน ต้อนั่งอยู่ในบ้านค่ะ ต้อบ่ออกไปข้างนอกเพราะว่ามันอากาศเย็นเนาะจ้ะ นั่น ไอ้นั่นแดงๆ หั่นที่เพิ่นไปซื้อกับต้ออยู่ห้างมื้อนั้นเนาะจ้ะ ก็ให้เพิ่นทำงานไป วันหยุดก็ไม่ได้หยุด โอ้ย ลูกชายฉัน ถึงทำงานถึงเบิ่งโทรศัพท์ไปนำค่ะ โอ้ย อีพ่อเอ้ย <laughs> ส่วนต้อก็ทำขนมจีนไว้ถ่าลูกสาว ตอนนี้กำลังนั่งกินขนมจีนอยู่ค่ะ ลูกสาวต้อจ้ะ เออ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โอ้ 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 <laughs> หัวเราะ หัวเราะ ก็หน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ดูแลสุขภาพทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 เนาะจ้ะ 30 ตุลาคมเนาะค่ะ หิมะก็บ่ลงดอกจ้ะบ้านต้อ คันไปหาเก็บเห็ดก็ได้สบายๆ อยู่จ้ะ มื้อวานนี้ต้อก็ไปหาเก็บคือกันเห็ดอะนะ ได้มาหลายเติบอยู่ค่ะ ต้อก็สิเอาตากแห้งไว้เนาะจ้ะ ต้อบ่ไปขาย เพราะว่าร้านใหญ่เพิ่นมาอยู่มื้อวานนี้ ต้อก็บ่ได้ไปขายดอกจ้ะ พี่สาว โทรคุยกับพี่สาวต้อว่า คือบ่มาขาย ต้อว่าบ่เอาไปขายดอกสิ เพราะว่า หิมะลงก็คือสิบ่ไปเก็บแล้วล่ะค่ะ เว้นเสียจากมื้อใดสิอยากกินเนาะค่ะ สิแล่นไปต้องนั่งต้องนั่งเอา เพราะว่าบ่ได้เอามาผัดกิน นึ่งกิน จิ้มแจ่วกินเท่านั้นล่ะค่ะ เพื่อนทำงานกับสามีค่ะ คนนี้ค่ะ แสดงว่าเพิ่นอยากออกกล้องเนาะ ก็ให้เพิ่นออกไป <laughs>